สวัสดีครับ คลิปนี้จะเฉลย ข้อสอบ สอวนนะครับ เขาบอกว่า เอ บี ซี นะครับ คือเส้นลวด นะ ที่ไม่มีขนาดนะครับ เป็นเส้นลวดบางๆนะ มีประจุ Q รวมอยู่ในนั้น นะเส้นลวดรัศมี R เขาถามหาศักย์ไฟฟ้าที่จุด P วางอยู่บนแกน x นะครับ ตรงนี้ อันนี้คือเส้นลวด และมีประจุไฟฟ้าอยู่ เท่ากับ Q เดี๋ยวผมจะอธิบายทฤษฎีพื้นฐานให้ฟังนะฮะ สมมุติถ้าเรามีประจุไฟฟ้าแบบจุดนะฮะ คือ คิว หนึ่ง ตั้งอยู่ตรงนี้ ประจุไฟฟ้าแบบจุดอีกตัวหนึ่งนะฮะ ตั้งอยู่ตรงนี้นะครับ คือ คิว สอง แล้วก็ถามว่าตรงจุด P เนี่ย มีศักย์ไฟฟ้าเท่าไหร่ ประจุ คิว หนึ่ง เนี่ย อยู่ห่างจากจุด P เนี่ย คือ อาร์ หนึ่ง ประจุ คิว สอง อยู่ห่างจากจุด P เนี่ย คือ อาร์ สอง เพราะฉะนั้น ศักย์ไฟฟ้าที่จุด P เนี่ย จะมีค่าเท่ากับ K คิว หนึ่ง หารด้วย อาร์ หนึ่ง บวกด้วย K คิว สอง หารด้วย อาร์ สอง อ่า เราก็แทน Q ลงไป ถ้าเป็นประจุบวกก็ใส่บวก ถ้าลบก็ใส่ลบ นะศักย์ไฟฟ้าเป็นสเกลาร์นะครับ ไม่ใช่เวกเตอร์ คราวนี้ถ้าเป็นข้อนี้ ทั้งหมดเลยเนี่ย เส้นลวดทั้งหมดเนี่ยมีประจุ Q เราอาจจะต้องแบ่งนะฮะ แบ่งประจุ Q เนี่ยออกเป็นย่อยๆๆๆมองเหมือนเป็นจุแบบจุด ผมเรียกประจุที่เล็กมากๆเลยนะฮะ สมมติผมแบ่งเป็นสัก n ส่วน แบ่งประจุ Q เนี่ยเป็น n ส่วน นะผมจะเรียกและให้ n มีค่ามากๆ ผมจะเรียกประจุขนาดเล็กๆว่า ดี คิว แล้วกันนะ ดี คิว ดี คิว ก็คือถ้าเราเอา ดี คิว กับ ดี คิว ดี คิว รวมรวมกันเนี่ยนะ กลายเป็นประจุรวมทั้งหมด ผมจะเรียก ดี คิว ว่าประจุไฟฟ้า ที่ถูกแบ่งออกเป็น ย่อยๆๆๆๆถ้าเราพิจารณาประจุไฟฟ้าตรงนี้นะครับ ก็จะเกิดศักย์ไฟฟ้าเนี่ยนะฮะ ที่เกิดจากประจุไฟฟ้าขนาดเล็กๆ ขนาด ดี คิว ก็มีค่าเท่ากับ K ดี คิว ส่วนด้วย R อันนี้คือระยะนะ นะระยะจากประจุมายังจุด P ถ้าเรามองดีๆนะครับ นะจะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉาก นะสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ รัศมีกับแกน x ตั้งฉากกัน เพราะฉะนั้นระยะ r ในที่นี้เนี่ย ก็จะมีค่าเท่ากับ square root r กำลังสองบวก x กำลังสอง dq เท่ากับ dv คราวนี้ถ้าเกิดเราพิจารณา dq เนี่ยอีกตำแหน่งหนึ่ง ค่า r ก็จะเท่าเดิม ลองสังเกตดูนะฮะถ้าเราพิจารณา dq เนี่ยมาอยู่ตรงนี้ เป็นอยู่ตรงนี้นะฮะเป็น dq ระยะจากประจุขนาดเล็กๆเนี่ยนะฮะไปยังจุด P เนี่ย ก็มีค่าเท่ากับ r เท่าเดิม ถ้าเราพิจารณา dq อยู่ตรงนี้ ระยะจากประจุเนี่ยไปยังจุด P เนี่ย ก็ยังเท่าเดิมอยู่ก็คือ จะเห็นไหมฮะว่าเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากตรงนี้ก็คือ r ตรงนี้ก็คือ x นะก็คือ x กำลังสองบวก r กำลังสองถอด square root ก็คือระยะห่าง นี่คือความโชคดีนะครับของข้อสอบข้อนี้ ว่าเมื่อเราพิจารณา dq ตรงไหนก็แล้วแต่บนเส้นลวดเนี่ย ระยะห่างเท่ากันตลอด นี่คือศักย์ไฟฟ้าที่เกิดจากประจุ dq เพราะนั้นเราก็หาคิด dq ทุกตัวแล้วเอามารวมกัน นะเราก็คูณ n เข้าไปนะฮะก็คือพอเราคูณเข้าไปเพราะฉะนั้นศักย์ไฟฟ้ารวมเนี่ยก็จะมีค่าเท่ากับ k n dq นะ อันนี้ผมอธิบายโดยที่ไม่ไม่ได้ใช้แคลคูลัสนะครับ ก็คือมองว่า dq เนี่ยคือประจุขนาดเล็กๆถูกแบ่งเป็น n ส่วน จากนั้นเราก็ เอา dq เนี่ยคูณกับจำนวน n ก็จะกลายเป็นอะไรฮะ v ก็จะกลายเป็น k q ส่วนด้วย r กำลังสองบวก x กำลังสอง อันนี้คือตอบ แต่ถ้าเกิดเราต้องการตอบ โดยการแทนค่า k เข้าไปเนี่ย k คือค่าคงที่คูลอมก็จะกลายเป็นเพราะฉะนั้น v ก็จะกลายเป็น เศษหนึ่งส่วน สี่ พาย เอปซิลอนศูนย์ นะแล้วก็ เอ่อเอาตรงนี้ q แล้วกันนะ q แล้วก็ square root r กำลังสองบวก x กำลังสอง โอเคนะฮะนี่คือคำตอบนี่คือศักย์ไฟฟ้าที่จุด P